สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ เหมือนเดิมค่ะ เจอกันกับพี่น้องพาเฮง คลิปนี้ก็เป็นแนวทาง หุ้นนะคะ รวมหุ้น เช้าบ่ายนะ ก็จะมีหุ้นไทย นิเคอิจีน ฮั่งเส็งไต้หวัน แล้วก็เกาหลีนะคะ หุ้นเช้าบ่ายงวดประจำ วันที่ 3 นะคะ 3/08/16 นะ 3 สิงหาคม 2564 นะคะ สำหรับตัวเด่นนะ เด่น นะคะ เด่นรูด พี่น้องให้นะวันนี้ของวันที่ 3 นะ พี่น้องให้เด่นที่ 4 เดี๋ยวเปลี่ยนตัวสีอักษรหน่อยนะคะ จะได้ชัดๆเนาะ เด่นที่ 4 นะคะ แล้วก็ 8 ค่ะ เด่น 4 แล้วก็เด่น 8 นะคะ สำหรับ จับคู่ก็จะมี 4 4 4 4 4 นะคะ 4 5 4 7 4 8 นะ แล้วก็ 81 82 83 แล้วก็ 85 นะคะ สำหรับ จับคู่นะ มี 44 45 47 48 81 82 83 แล้วก็ 85พี่น้องเน้นให้ไปที่รูดนะคะ เน้นไปรูดนะ จะได้ไม่พลาดเนาะ เพราะว่าจับคู่บางทีพี่น้องอาจจะจับพลาดไปหรือไม่ก็ โอกาสที่จะได้เด้งบนล่างด้วยนะคะ เผื่ออาจจะมา 46 98 อย่างนี้ค่ะ อาจจะมาประมาณนี้ ฉะนั้นรูดก็ ไม่พลาดเนาะสำหรับหุ้นนะคะ หุ้นเช้าบ่าย หุ้นไทย จีน นิเคอิ ฮั่งเส็ง ไต้หวัน แล้วก็เกาหลี ส่วนเมื่อวานนะ เมื่อวานนี้เข้ากี่เด้งเอ่ย เมื่อวานก็ดูคลิปย้อนหลังได้นะ เมื่อวานจะเข้า ทั้งหมด 11 เด้งนะคะ ทั้งหมด 11 เด้ง ไทยนี่ ไทยเช้าบ่าย ไทยเช้ากับบ่ายนี่ เข้าเด้งบนล่างเลยนะ ไทยเที่ยงค่ะ ไทยเช้าแล้วก็ไทยเที่ยงเนี่ย บนล่างเลยนะคะ มาสี่ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะแล้วก็มาไทยบ่าย แล้วก็มานิเคอิบ่ายนะคะ แล้วก็มาจีนเช้า แล้วก็เข้าห้างบ่ายนะคะ ไต้หวันเกาหลีเข้านะคะ ไต้หวันเกาหลีเนาะ ฉะนั้นก็สามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ ส่วนผลออกอะไรบ้างสมาชิกก็คงทราบกันดีอยู่แล้วเนาะว่าผลออกอะไรนะคะ ก็สรุปก็คือเมื่อวานนี้เข้า 11 เด้งเนาะ เมื่อวานนี้เข้า 11 เด้งนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้เป๊ะขอให้ปังนะคะ ขอให้เป๊ะขอให้ปังนะ ส่วนถ้าผิดพลาดประการใดพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเนาะ แล้วก็ ลอง ก่อนนำไปใช้ก็พิจารณาดูก่อนได้นะคะ ว่าชอบไม่ชอบนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรง บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ